ในที่สุดก็ได้กินแล้วค่ะ บอกนางสามีว่าอยากกินซีฟู้ดที่เขานึ่งๆ แล้วก็มีการโรยผงปรุงรสอะไรเนี่ย พร้อมไปหารูปมาโชว์นานะคะ เพราะเราเนี่ยนึกไม่ออกเลยว่ามันเรียกว่าอะไร สุดท้ายก็ไปเจอร้านหนึ่งนะคะ อยู่แถว Shoreline ใกล้ๆกับ Costco สาขาที่เราไปเกือบทุกอาทิตย์เลย แต่ก็ไม่เคยสังเกตเลยค่ะว่าร้านแถวรอบข้างนี่เขาขายอะไรกันมั่ง และนี่ก็คือตอบโจทย์สิ่งที่เรากำลังตามหาเลยค่ะ step การสั่งก็คือขั้นแรกเนี่ยเลือกซีฟู้ดนะคะ จากนั้นก็เลือกผงปรุงรสแล้วก็ตามด้วยระดับความเผ็ดค่ะ หรือจะเอาแบบง่ายๆก็คือสั่งชุด combo เลยค่ะ มีหลายแบบและก็หลายราคา ร้านนี้ก็คือสั่งปุ๊บจ่ายตังค์ปั๊บเลยนะคะ อาหารจะมาเสิร์ฟทีหลัง อุปกรณ์การกินของเราก็จะมีพลาสติกใส่กันเปื้อนค่ะ แล้วก็ถุงมือให้ด้วย เราสองคนสั่งปีกไก่ไซส์เล็กนะคะ แล้วก็ชุด combo two ค่ะ ก็จะมี snow crab legs นะคะ แล้วก็มีกุ้งแบบตัดหัวค่ะ มาพร้อมกับข้าวโพดสองชิ้น มันฝรั่ง สอง ชิ้น แล้วก็ไส้กรอกสไลด์ สี่ ชิ้น seasoning ที่เราเลือกก็คือ Louisiana นะคะ เพราะว่าพนักงานที่ร้านเนี่ยบอกว่าถ้าเธอมาจากประเทศไทยเนี่ยน่าจะชอบรสนี้ ส่วนความเผ็ดเนี่ยเราเลือกเป็น medium หรือว่าเผ็ดกลางค่ะ ก็คือรสชาติกำลังดีเลย และทางร้านเนี่ยก็จะมีอุปกรณ์แกะปูให้ด้วยค่ะ บอกเลยว่าซีฟู้ดร้านนี้นะคะ สดใหม่มากหวานอร่อยแกะง่ายเพลินเลยค่ะ ราคาทั้งหมดวันนี้นะคะ ยังไม่รวมทิปอยู่ที่ หกสิบเจ็ด เหรียญค่ะ ถือว่าโอเคเลยนะ ใครชอบอาหารแนวๆนี้นะคะ ก็มาลองดูกันได้ค่ะ อร่อยมากๆ